สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับวันนี้พบกับไพศาล Lifestyle สไตล์ไพศาลนะครับ วันนี้ มา เอาหญ้าออกจาก จากไอ้ แปลงชะอมนะครับชะอมในขุดหลุมเอาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ยกร่องอย่างนะครับ แล้วก็เอาฟางนะครับฟางมาปกไว้ ฝนตกดีดีนะครับ มื้อเช้านี้มาด่ายาแต่หกโมง ก็เลย ตอนแรกว่าสิมา มาคาดเอาหญ้าออกตอนสวยๆ มันฮ้อนจัดนะครับ <laughs> บ่ค่อยได้ออกแดดปานใด สู่แดดบ่ค่อยไหวปานใด ก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็เอาฟางนี่แหละครับมาปกไว้เนี่ย ปกเป็นต้นต้นไว้ แดดแห้งนะครับยามเว้น ได้บ่กี่หลุมดอกครับ ได้ประมาณยี่สิบกว่าหลุม จักว่ามันสิติดให้หรือเปล่าแต่ก็เฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยเทื่อมันติด เขายังพอได้เอาไปขาย ยังพอได้ขายได้ นี่ บ่มีขากล้องนะพี่น้องนะโอ้มีเห็ดแล้ว มีเห็ดฟางแล้วพี่น้อง เห็นปะ เห็ดฟาง ฝนที่ตกอีกแล้ว ฟ้าฮ้องแล้ว มื้อนี้ยอมรับครับพี่น้องโอ้แดดเบิดมือเลย แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้ามา มาขาดเออมาดายหญ้าไว้ แต่เช้าเลยเพราะว่า รู้สึกว่า แดดมันร้อน สิบ่ไหวพุ่นน่ะมามืดแล้วพี่น้องเห็นบ่ ข้างหลัง เห็นบ่มุ่นน่ะ พุ่นน่ะมืดแล้ว ฝนนะครับไอ้ที่มืดๆเนี่ย เทเลยดีกว่า เอากองไว้มองนี่ แต่ที่เฮ็ดทิมไว้พี่น้อง เสียดายเสียดาย เสียดายพื้นที่ คุ้ม เอามาคุ้มไว้ เนี่ยพี่น้อง มันจะได้ ให้หน้าดินชุ่มชื้นเนี่ยรู้สึกว่ามันสิแห้งๆมันสิติดบ่บุ คันติดก็โชคดีไป นี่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 เดี๋ยวจะให้เบิ่งยัง นี่ครับ หูหยังเอา อันนี้หูแย่เด้อพี่น้องเด้อแย่นะครับ รูแย่รูแย่ <laughs> นี่ หูใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย หูแย่ แย่หูหูสึกว่ากลับมารอบนี้ ตะกี้บ้านมัน ไม่ค่อยมีปานใดเดี๋ยวนี้มีแล้ว แย่ ข้างล่างเป็น เป็น ต้นกล้วยนะพี่น้องนะเอาต้นกล้วยรองข้างล่างแล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่ ยัน เฮ็ดแล้วแล้วนึกขึ้นได้โอ้ปุ๋ยขี้ไก่นี่มันสิเฮ็ดให้ เป็นโรคบ่เนาะนึกขึ้น พอแต่ขึ้นพ่อ บ่ได้เอาปุ๋ยขี้วัว มาลง โอ้ ล้มดีแท้ อันนั้นก็เตรียมหลุมทั้งหน้าพุ่นก็เตรียมหลุมไว้ วางตะไคร้เอาตะไคร้ลง ตอนนี้ตะไคร้ แช่น้ำอยู่ ให้มันได้คุ้มหน้าดิน มันสิบ่ได้ ดินสิบ่ได้แห้ง มันสิมีความชุ่มชื้นนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวมันสิบ่รอด แต่ย่านย่านอันนี้บ่รอดอยู่นี่ เดี๋ยวสิหากิ่งใหม่มา อัดลงไปอยู่ น้องเอ้ย เฮ็ดไป ว่างก็เฮ็ด อยู่ระหว่างการกักตัวพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆให้มันถึกแดดในร่างกาย ถ้าร่างกายถึกแดดโควิดมันก็บ่ไกลเนาะ <laughs> คุณนะเห็นบ่เห็นเห็นลมบ่ลม โอ้ลมดีขนาดอู้มืดตึ๊ดตื้อเลย คุณนะ พาเบิ่ง เดี๋ยวฝากเฮ็ดก่อนนะพี่น้องนะ เอาซ้ำนี่แหละครับมาอัปเดต ของมือนี้นะครับ บ่ได้หนีหายไปไสดอกอยู่ใน ป่าในโลกนี่แหละพี่น้อง ยังเฮ็ดงานคือเก่า บ่ได้โลดโผนไปไสดอก <laughs> เอาซ้ำนี่แหละครับฝนที่ตกแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับไพรสน Lifestyle สไตล์ไพรสนนะครับ พูดนะมืดตึ๊ดตื้อมืดแล้วมืดแล้ว ฝนสิมาแล้วสวัสดีครับ